ตามมาด้วยน้องทวิตนะครับและน้องเจได
และที่กำลังเดินอยู่นะคะ น้องนาเดียพิชชาภาศรีมาค่ะ วันนี้มาในชุดผ้าขาวม้าสีฟ้าสดใสนะคะ สวยสมวัยค่ะ และยังถือนะคะ ผลิตภัณฑ์จากผ้าขาวม้าสวยๆ เป็นกระเป๋าสวยๆค่ะ
ตามมาด้วยน้องดาด้านะครับ มาในชุดผ้าขาวม้าสีส้ม นะฮะแสนสวยของเราในวันนี้นะครับตัดเย็บโดยร้านมาดามพีซนะครับกลุ่มทอผ้าบ้านพรสวรรค์ หิ้วมาพร้อมกับกระเป๋าไทยลายขิดนั่นเองนะครับ
มาในชุดผ้าขาวม้าสีม่วง ออกแบบสวยงามโดดเด่นใครบอกว่าใส่ผ้าขาวม้าแล้วเชยไม่เลยนะคะ วันนี้นะคะน้องใบเตยได้นำผ้าขาวม้ามาออกแบบตัดเย็บนะคะ โดยนะคะหน้าผมวันนี้บาเบียเมคอัพค่ะ และยังถือผลิตภัณฑ์ผ้าขาวม้าเป็นกระเป๋าสวยๆด้วยนะคะ และปิดท้ายนะคะสำหรับซอฟต์พาวเวอร์ผ้าขาวม้า เสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณแอนลัคนาภูมิว
นาเดียสวยมากนาเดียสวยมากนาเดียสวยมาก
งศ์ เจ้าของธุรกิจนะคะเจ้าของแบรนด์สบู่ลัคนาฟองฟอดที่ได้รับความนิยมสูงสุดใน TikTok
นาเดียสวยมาก นาเดียสวยมากลูก
และทำยอดขายอันดับหนึ่งติดต่อกันยาวนานที่สุด จนได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่นระดับประเทศนะคะ เป็น TikToker ที่มียอดผู้ติดตามมากสูงสุดค่ะ วันนี้ใช้ผ้าจากกลุ่มทอผ้าบ้านไทรงาม ตัดเย็บโดย